คลิปเอคลิป
อันคนดีต้องมีที่ประพฤติ
คลิป short
มีศีลยึดมีธรรมช่วยนำหนุน เบญจศีลมีธรรมช่วยค้ำจุน จะมีบุญก็เพราะยึดประพฤติธรรม สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่องบายศรีเทวนาคานะคะ วันนี้เรามาดูการอัปเดตบายศรีพระพุทธเจ้าเปิดโลกกันนะคะ เป็นบายศรีเอาไว้ ใช้สักการะบูชาถวายเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันออกพรรษานะคะ อันนี้เป็นบายศรี ใช้อย่างละสี่ช่อนะคะ มีทั้งหมดแม่ยี่สิบเอ็ด แม่สิบสอง แม่สิบ ห้า แม่สิบหก แม่เก้ากับแม่เจ็ดอย่างละสี่ช่อนะคะ แต่เราจะติดเป็นแปดทิศ อ่าฐานแรกก็ใช้แม่ แม่สิบห้า แม่สิบห้ากับแม่สิบหกใช้แม่สิบห้าเป็นช่อลงนะคะ แม่สิบหกเป็นช่อขึ้น อันนี้ฐานแรกนะคะ ติดแค่สี่ทิศ อ่าติดแค่สี่ทิศ แม่สิบหกกับแม่สิบห้านี้ใช้เป็นคู่ขนานกันนะคะ อ่าขนานกันช่อขึ้นช่อลง แม่สิบห้าช่อลง แม่สิบหกช่อขึ้นนะคะ อ่าติดสี่ทิศ เป็นบายศรี เปิดโลกธาตุ เปิดภูมิปัญญา เปิดภูมิปัญญาเข้าถึงแสงสว่างแห่งธรรม เปรียบเสมือนสิ่งที่อยู่ในความมืดแล้วเปิดออกให้พบกับแสงสว่าง คือให้เห็น อ่าให้เห็นธรรม ธรรมภายใน ธรรมอันที่เรารู้แจ้ง ที่เราประพฤติปฏิบัติเองด้วยการถือศีลเนกขัมมจารินีก็คือปฏิบัติสมถกรรมฐาน ในศีลอุโบสถ ในวันวันพระธรรมะวันพระ ถือศีลอุโบสถอย่างนี้เราก็อันนี้เป็นใช้สวดมนต์จะเป็นการสวดมนต์ สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรหรืออานาปานสติก็ได้นะคะ อันนี้ใช้สวด หรือว่าถ้าว่าเป็นวันวันออกพรรษาก็คือเราจะสวดมนต์ข้ามคืนกัน ก็ใช้สวดมนต์ข้ามคืนได้นะคะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครใครนอนก็นอนใครใครนั่งภาวนาก็ภาวนาใครใครสวดมนต์ก็สวดมนต์อันนี้ถือ ถือเป็น สติปัฏฐานสี่ก็คือยืนเดินนั่งนอน ให้ครบอิริยาบถทั้งสี่ บางคนอาจจะสวดมนต์ข้ามคืนก็ได้อันนี้เปิดโลกธาตุเปิดภพภูมิทั้งสามก็คือ นรกสวรรค์ แล้วก็โลกภูมิโลก มนุษย์เราอะเวลาเราอยู่ก็คือเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จลงออกจากลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อครั้งไปโปรดพระพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้น ชั้นดาวดึงส์ชั้นสวรรค์ชั้นดุสิต อันนี้ก็เสด็จลงมาก็ มา อ่าเป็นการเปิดโลกธาตุภพภูมิทั้งสามภูมิก็คืออ่าภูมิภูมินรกภูมิมนุษย์ภูมิสวรรค์ อันนี้มนุษย์ก็ เราเป็น ปุถุชนผู้ถือศีลถือปฏิบัติเชื่อมั่นในพุทธศาสนาเชื่อว่าโลกหน้ามีโลกหน้ามีนรกมีสวรรค์มีแล้วก็ทำบุญปฏิบัติธรรมถือเนกขัมมจารินีก็ ถือโอกาสทำบายศรีถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เป็นเป็นบายศรีที่ปู่ท่าน ปู่พญานาคที่ วัดท่านให้ทำ ให้ทำเพื่อนำไปถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปู่ที่วัดท่านจะเข้าพรรษาก่อน ก่อนไม่ออกจำศีล พอท่านพอถึงเวลาใกล้จะออกพรรษาท่านก็จะออกก่อนหนึ่งศีล ก็เลยท่านให้ทำก่อน เพื่อเป็น ก็เลยเอามาทำให้ดูเป็นวิทยาทาน วิทยาทานให้รู้ให้ได้ดูเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะทำบ้างอาจจะได้ช้าไปหน่อยนะคะ พูดบางทีอาจจะ ไม่เข้าใจชัดเจนพอดีวันนี้ปวดหัวด้วยแล้วก็ปวดฟันด้วย ฝนฝนฝนก็ตกอีกต่างหากก็เลย อาจจะฟังไม่ใช่ชัดเจนนะคะ อ่าก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ติดติดครบสี่สี่ทิศแล้วนะคะ อันนี้ฐานแรก เอ่อเป็นแม่สิบห้ากับแม่สิบหกติดครบสี่ทิศแล้วเราก็ติด ฐานที่สองก็จะติดสี่ทิศนะคะเป็นแม่ยี่สิบเอ็ดแม่ยี่สิบเอ็ดกับแม่สิบสองแม่สิบสองนี่จะเป็นแม่ขึ้นนะคะ เอ่อเป็นช่อขึ้นสี่ทิศ กับแม่ยี่สิบเอ็ดเป็นช่อลงสี่ทิศนะคะ อืม ติดบายศรี เพื่อ อันนี้ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ถือศีล ปฏิบัติ ศีล ศีลแปดศีลอุโบสถ สวดมนต์ข้ามคืนก็ได้หรือว่าเราจะนั่งภาวนาทั้งคืนก็ได้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อันนี้เป็นบายศรี บายศรีแม่ แม่ยี่สิบเอ็ดก่อนนะคะ ติดแม่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่อยติดแม่สิบ อ่าแม่สิบสอง เป็นช่อช่อขึ้นขนานกันนะคะจับคู่ จับคู่กันทั้งสี่ทิศนะคะ ติดสี่ทิศ อ่า มันก็จะได้บายศรีติดทั้งแปดทิศพอดี อ่า เป็นบายศรีเปิดโลกธาตุเปิดภพภูมิ เพื่อให้รู้ว่า ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปเชื่อว่านรกมีสวรรค์มีเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ทำ ปฏิบัติในสิ่งที่เห็นที่ได้นั่นก็คือปฏิบัติถือศีลปฏิบัติธรรม เชื่อในความดีที่ตัวเองทำเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำว่าทำดีแล้วย่อมได้ดีเสมอ อันนี้ก็คือ เป็นการปฏิบัติถือศีล อุโบสถอุโบสถศีล เออในวันพระสิบแปดเออในวันพระแปดค่ำและสิบห้าค่ำ อันนี้เป็นบายศรี พระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดโลกเป็นบายศรี วันออกพรรษา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต้อนรับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งเสด็จ ลงจากสวรรค์ เมื่อครั้งที่ไปโปรดพระพุทธมารดานะคะเนี่ย ถือศีลครบสามเดือนถือศีลปฏิบัติครบสามเดือน แต่ว่ามนุษย์เราก็จะถือได้แต่วันพระนั่นแหละ ปฏิบัติได้เฉพาะวันพระ ถ้าเป็น นักบวช นักบวชก็จะถือได้ เข้าพรรษา ครบสามเดือนพอดี ไม่ใช่แต่ว่ามนุษย์เราที่จะปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนา สายยานนาคราชนาคราชทุกๆทุกๆองค์ทุกๆตัวตนก็ปฏิบัติถือศีลภาวนาเหมือนกับเรา เข้าร่วมกัน สาธยายธรรมร่ายมนต์สาธยายบทธรรมะ เหมือนกับเราที่เราทำที่เราสวดท่านก็ร่วมสวดมนต์กับเราด้วยเหมือนกันอันนี้ที่วัดป่าหนองเสม็ด ก็มีองค์ปู่ท่านจะร่วมสวดมนต์ด้วยทุกศีล ร่วมสวดมนต์ด้วยปฏิบัติด้วย ถึงแม้ท่านจะไม่มีกายสังขารแบบมนุษย์เรา แต่ท่านก็มีจิตมีดวงจิต มีดวงจิต อันเป็นธรรมเป็นดวงจิตอันเป็นกุศลท่านก็ร่วม สาธยายธรรมไล่ ไล่ สวดมนต์เรียกว่า ร่วมสาธยายธรรม ร่วมสวดมนต์ กับเรา ปฏิบัติ ถือ ถือการ ภาวนาเหมือนกับเราเพียงแต่ว่า ภาวนาคือใช้ดวงจิตที่ว่าระงับความโกรธระงับความโกรธระงับความโลภหลง เหมือนกับเราเพียงแต่ว่ากายสังขารของท่านไม่มีมันไม่มีการสัมผัสไม่มีการอะไร เพราะว่าสังขารอันเป็นวิสัญญีภาพคือไม่มีสังขาร ให้ได้รับรู้ เพียงแต่ว่ามีดวงจิตที่ได้รับรู้ด้วยก็เลย มาร่วมสาธยายธรรมด้วยร่วมอนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่วัดอันนี้เป็นบายศรีที่องค์ปู่ที่องค์ปู่พญานาคที่วัดท่านให้ทำก็เลยทำให้ดู เพื่อเป็นวิทยาทาน อ่า พรรษานี้ทั้งพรรษาก็จะเป็นบายศรีของปู่ ของปู่ทั้งนั้นที่บอกให้ทำ ไม่ว่าจะเป็นบายศรี อ่า อรหันต์แปดทิศหรือบายศรี อ่า เบญจศีลเบญจธรรม หรือว่าเป็นบายศรีพระพุทธเจ้าเปิดโลกอย่างนี้ก็มีแต่เป็นบายศรีที่องค์ปู่ท่านบอกให้ทำก็เลยเอามาทำให้ดู เผื่อ เอฟ ซี ท่านใด อยากทำ อันนี้แม่เจ็ดกับแม่เก้านะคะ ชั้น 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 เอ่อ ชั้นบนสุดนี่จะเป็นแม่เจ็ดกับแม่เก้าอย่างละสี่ช่อสลับกัน เป็นบายศรีใช้ชั้นบนใช้ อย่างละสี่ทิศ แม่เจ็ดกับแม่เก้า อ่า ชั้นสูงสุด อันนี้ ชอบหรือไม่ชอบก็ช่วยกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่า อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เรา อ่า ช่องบายศรีเทวนาคาจะได้นำเสนอ บายศรีใหม่ๆมาให้ ได้ชมอีกนะคะ
บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา